อุ้ยหนูยิ้ม ว้าวเอามาดูหน้าหน่อยสิ ว้ายสวัสดีเด็กน้อย โอ้ยยิ้มแย้มสีมันหายไปอ่ะ
โอ้ยยังไม่ต้องการได้ไหมแม่สีชมพู
เป็นพวงกุญแจ
YimYam TV วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาทำพวงมาลัยใช่ไหม
ไม่ใช่พวงมาลัยพวงกุญแจ จากกล่องใสใส่อาหาร อันนี้เหมือนถ้าแม่ปุ๋ยจะไม่ผิดเขาเป็นเหมือนกล่องใสใส่ปลามา วางพวกกับปลานึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีสีที่แบบเวลาโดนน้ำโดนอะไรไม่ละลาย แล้วก็มีพวงกุญแจ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะตัดเป็นแผ่นๆให้หนูยิ้มหนูแย้มก่อนนะ แบ่งครึ่งเลยนะ พอตัดได้นะมันก็จะเป็นแผ่นๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหมแผ่นๆใสๆแบบนี้ค่ะ หนูแย้มก็ลงมือวาดเลยนะ วาดหัวใจใหญ่ๆ วาดรูปดาว วาดสี่เหลี่ยม วาดสามเหลี่ยมอะไรก็ได้ค่ะ
ฉันจะวาด ฉันจะวาดวงกลมใหญ่ๆก่อนแล้วไงต่อรู้ไหม
แล้วก็ระบายสีข้างในค่ะหนูยิ้มตัดเองได้เหรอคะ
แล้วก็วาดข้างใน
โอ้ เก่งจังเลย กี้แม่ปุ๋ยไปปูผ้ายางมานะคะ กันโต๊ะมันเปื้อน
สีดำ
อ๋อ นี่รูปอะไรเนี่ย
วงกลมแม่ปุ๋ยมีสีดำไหมอ่ะสีดำวง
เหมือนมะละกอเหมือนอะไรเลยค่ะ สีดำไม่มั่นใจค่ะ น่าจะอยู่ข้างในค่ะ โว้วเทเลย เอาตัวใหญ่ๆเลยนะ อ๋อ เน้นตัวใหญ่ๆเลย โอ้ น่ารัก โอ้ ตัวอะไรเนี่ย นี่คืออะไรคะหนูยิ้ม
กระต่าย
กระต่าย ว้าว ของหนูแย้มล่ะคะ
ผี ผีน้อย
ระบายให้เข้มๆให้ทั่วเลยนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มก็ระบายไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้มันเสร็จเลยนะ ถึงไหนแล้วจะเสร็จหรือยังหนูยิ้ม ว้าว สีสันสวยจี๊ดจ๊าดมาก สวยมากเลยค่ะ เอาโชว์หน่อย โอ้ยหน้ากากเธอเป็น กระต่ายเหรอ อุ้ย หนูยิ้ม เห็นหนูยิ้มแบบเบลอๆเลยนะ ดูหน้าหนูแย้ม
ขอดูหน่อย
<laughs> หน้าหนูแย้มเป็นสีๆเลย
แย้มเสร็จ
สวยมากเลยค่ะ
มีปีกด้วยเหรอต้องมีปีกด้วยเหรอ
เดี๋ยวรอหนูแย้มก่อนนะ หนูแย้มถึงไหนแล้วโห หนูแย้มรูปอะไรเนี่ย
ผี
พี่น้อยล่ะคะ หนูแย้มยังไม่เสร็จนะคะ แม่ปุ๋ยจะให้หนูยิ้มมาตัดก่อนนะ เราต้องตัดตามขอบอย่างนี้นะ หนูยิ้มนะ ถ้าสมมติอย่างนี้ตัดขอบข้างนอกนะคะ ขอบขอบสีส้มๆเลยค่ะ ตัดเลย หนูแย้ม เสร็จหรือยังคะ
อ่า
ว้าว เอามาดูหน้าหน่อยสิ ว้าย สวัสดีเด็กน้อย
อยู่ค่ะ
สวัสดีเด็กน้อย อ่ะหนูแย้มถึงตาหนูแย้มตัดบ้าง โอ้ส่องไฟสวยแล้วนะเนี่ย เย้ ตัดเสร็จแล้ว น่ารักมากเลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ และแม่ปุ๋ยก็จะใช้ที่เจาะเจาะนะคะหนูยิ้มจะเจาะตรงไหน
ขอตัด ตรงนี้
ตรงไหนตรงกลางตรงนี้เหรอคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอ่าเดี๋ยวแม่ปุ๋ยบอกนะถ้าโอเคก็นั่นได้เลยนะหนึ่งสองสามกดแรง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 ให้มันเป็นรอยแล้วค่ะแม่ปุ๋ยจะทำให้มาเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะไม่ตรงนะคะ นี่ใช้แรงนิดนึงมันก็จะเป็นรูแบบนี้นะจ๊ะ สวยมากเดี๋ยวเราหนูแย้มก่อนนะคะหนูแย้มกำลังจะตัดนะคะ
ยังไงตัดเกินขอบเลย
อ่าใช่ตัดขอบขอบ อ่าตัดไปเลย
เพราะว่าบางทีสีมันจะเลอะออกมา
อ่าตัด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 
ตัดเกินขอบนิดนึงนะ
สวยงามมากเลยเนี่ยเป็นรูปนี้ค่ะ
เจาะหน่อย
อ่าหนูแย้มก็เจาะเลยหนูแย้มเจาะตรงไหนคะ
ตรงนี้
อันนี้เจาะตรงหัวผงของเขาเหรอคะ ขึ้นไปนิดนึงขึ้นไปนิดนึงขึ้นไปนิดนึงโอเคอ่าโอเคกดลงไป แรงๆนิดนึงแรงๆว้าว ฮึบแรงๆ แรงๆอ่ะมาแม่ปุ๋ยช่วยหนึ่งสอง
แม่หมวยช่วยบีบได้ไหมอ่ะ
อ่าอึ๊บโอเค มันจะเป็นรูแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ อ่ะหนูยิ้มหนูแย้มมาเสร็จแล้วเราก็จะถือเอาไปเข้าเตาอบ
ทำไมด้วยอะคะ
เดี๋ยวไปดูกันนะมันจะเป็นยังไงอ่ะถือมาแล้วถือมาถือมา
บอกหน่อยว่าทำไมต้องเอาไปเข้าเตาอบ
ก็มันจะได้แข็งแรงไงเตาอบนะคะแม่ปุ๋ยยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะ อ่ะเดี๋ยวเอาวางเลย อ่าวางบนถาดอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วแม่ปุ๋ยก็จะเข้าเตาอบ แล้วก็ปิดร้อนนะสองร้อยเหมือนสองร้อยองศาแล้วก็ เวลาสัก สักสามนาทีก็พอ
แต่แล้วมันห้าคะ
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวอึ๊บมันไม่มีเลขสาม แล้วก็ดูปฏิกิริยานะ
ไม่เห็นมีอะไร
เห็นไหมไม่ค่อยเห็นเลยเนาะโอ้ไม่เด็กๆบังไม่ค่อยเห็นเลยทีนี้มันเป็นยังไงบ้างเท่าที่ยิ้มแย้มเห็น
ก็เหมือนเดิม
เริ่มละลาย
อุ้ยมันเริ่มงอ
เฮ้ยมันเหมือนลายลายเลยนะ
อุ้ยมันเหมือนละลายอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันพองมันพองมันพอง แม่ปุ๋ยเห็น
มันเหมือนลายลายอ่ะ
เออจริงเหรอ
เหมือนใช่มันเหมือนลายลาย
เพื่อมันเหมือนละลายเหรอ
มันเหมือนบางลงอ่ะแล้วก็บางลง
อุ้ยมันงอขึ้นของหนูแย้มดูดิอะไรนะ
ถ้ามีมีอันใหม่ไหม
ทำมาละลายใช่ไหม ไม่มีแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยทำไมสีมันเริ่มเหมือนจางลง
อุ้ยสีมันเริ่มจางลงเนาะแล้วพอก่อนไหม
พอก่อนพอก่อนดูก่อน
พอก่อนเนาะ โอเคเด็กๆตรงนี้ร้อนมากเลยนะต้องระวังนะ ว้าวสวยงามแล้วมันอยู่อีกฝั่งนึงยิ้มแย้มเมื่อกี้ยิ้มแย้มเอาคว่ำลงอ่ะมันกลับด้านอยู่อ่ะ วู้ สวยงามสวยงามอ่ะปิดกันปิดกันเพิ่มแทน
ไม่ใช่ตะกี้เงียบเอาหงายขึ้นนะยังไม่ได้คว่ำลง
จริงเหรอต่อค่ะเข้าต่อ โอ้ยยิ้มแย้มสีมันหายไปอ่ะ
มันหายไปสองฝั่งหรือเปล่า
โอ้ยสีมันหายอ่ะ เมื่อกี้มันกลายเป็นสีใสๆอยู่เลยอ่ะสีมันหายไปแล้วเมื่อกี้สียังสวยอยู่เลยอ่ะ
ถ้าผมปิดแล้วปิดก่อน ปิดปิดปิดลองดู
อ่ะปิดไหมปิดไหมปิดก่อนถอยก่อนนะมันร้อนมากเลยนะ
หายไปอีกฝั่งเรื่อยๆแล้วอ่ะ
ถอยก่อนนะ โอ้ยยิ้มแย้มมันละลายจริงอ่ะ <laughs> หรือว่าเรามาลองมันเป่านะเป่าพัดลมก่อนไหมโอ้ยยิ้มแย้มสีเหมือนมันกลับคืนมาเลยอ่ะเปิดพัดลมให้มันเปิดพัดลมให้มัน
ให้สีมันเหมือนเริ่มกลับมา
ร้อนมากเลยนะถาดนะเด็กๆต้องระวังนะ อุ้ยยิ้มแย้มมันติดเลยอ่ะ มันติดเลย
บนเราจะเอาออกยังไงเอ้ยนั่นไงมันเริ่มมีอากาศเข้าไปแล้วนั่น
มา ลองลองลองเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เออใช่ใช่ใช่เหมือนมีอุ้ยอุ้ยมันมีอากาศ เมื่อกี้ปุ๋ยใช้นั้นแซะอุ้ยมันหลุดมามันหลุดมา เย้
พวงมาลัยแผ่น
ในที่สุดเราก็ได้แล้ว
ถ้าสมมุติว่าอยากได้สีเทาตรงไหนนะเราจะต้องใส่สีน้ำเงิน
เหรอคะ
เพราะว่าพอมันอบเสร็จมันจะกลายเป็นสีเทา
มันจะเป็นแบบ สวยมากนี่
เพราะว่า เพราะว่าพออบเสร็จสีน้ำเงินเนาะมันจะกลายเป็นสีเทา
ค่ะ โอ้โหอ่ะขอดูหน่อยเป็นยังไงบ้างอันนี้ของหนูยิ้มนะคะ
จับได้
เอ้ยกลับด้านกลับด้านว้าวนี่เป็นของหนูยิ้มเองไหนส่อง
สีชมพูของยิ้มจี๊ดมากนี่
โอ้ใช่ใช่หนูยิ้มสีชมพูเนี่ยของหนูยิ้มค่ะอันนี้คือของหนูแย้มค่ะ
อ่าทำไมมัน ทำให้แสงมันผ่านไม่ค่อยได้มากเลย
ขอดูหน่อยอ๋อมันกลับด้าน
ตอนแรกอ่ะฟังนะตอนแรกอ่ะมันส่องผ่านแสบตามากแล้วตอนเนี้ย
นี่คือของหนูแย้มค่ะ สวยมาก โอ้สีจี๊ดมากในกล้องอ่ะ
สีคือ แต่ว่าอันนี้ใส่สีส้มไม่ใช่หรอ
เหรอ <laughs> กลายเป็นสีชมพูเลยค่ะหนูยิ้มกับหนูแย้มมีสีอันไหนเปลี่ยนไปบ้างคะ
อันนี้เธอใส่สีอะไรฮะ
เอ้ยตอนแรกหนูจำได้เลยหนูยิ้มอ่ะ
ชมพู ใส่สี
ใส่สีน้ำเงิน
โอ้โหอันนี้ใส่เขียวอ่อนนะเนี่ยกลายเป็นสีเขียวแบบเนี้ย
เหรอ กลายเป็นสีอะไรคะ
เขียวขี้ม้า
<laughs> กลายเป็นสีเขียวขี้ม้าเลยเหรอ
อันนี้เป็นลำธารนะลำธารดูดิเรื่องต้นไม้อะจากสีน้ำตาลเดี๋ยวก่อนนะกลายเป็นสีชมพูเหรอตรงนี้มันเป็นเหมือนตรง
โอเค เหรอ ตรงไหนอ่ะ
ตรงท้องฟ้าแต่ทำไมมัน
โอ้ my god
<laughs> อะไรอ่ะ
มันที่จริงมันคือดินนะแต่ว่าหนูยังใส่สีน้ำตาลอ่อนลงไป
ไหน
ตรงนี้ทำไมกลายเป็นแบบนั้น
นอน <laughs> แย้มฝั่งนี้หรือเปล่านี่ไงสีเข้มๆนี่ไง
ใช่ ใส่ฝั่งนี้ด้วย
โอ้ยกลายเป็นสี
แต่เพื่อนจำได้ว่าเธอใส่สีชมพูนะ
ชม เอาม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 าทางนี้ค่ะ
เพื่อนไม่ได้ใส่
พออบเสร็จแล้วนะคะมันก็จะแข็งๆค่ะ มีความแข็งขึ้นเนาะหนูยิ้มเนาะแล้วก็จะมาใส่นี่เลยเป็นพวงกุญแจนะคะ
ขอใส่เองได้ไหม
ได้ได้อ่ะ อ่ะแล้วห้อยให้ดูหน่อยนะ ว้าว
ถ้ายิ้มแย้มรู้ว่าพออบเสร็จมันจะเป็นสีอะไรยิ้มแย้มควรจะทำดีกว่านี้นะ
สวยมากเลย โอ้ ของหนูยิ้มบ้างเป็นยังไงบ้าง ขอดูหน่อยนี่ด้านหน้าหรือด้านหลังคะเนี่ย
ด้านหน้า
ที่ส่องให้แม่ปุ๋ยดูอะค่ะ
ด้านหน้า
นั่งหลัง อันนี้คือของหนูยิ้มนะคะ นี่ห้อยต่องแต่งต่องแต่งไปเลย
นี่คือด้านหน้าไม่บุยเอาด้านหลัง
แล้วก็วางข้างล่าง นี่โอ้สวยค่ะสวยค่ะสวยค่ะ คือสีมันเพี้ยนไปเนาะมันโดนความร้อนไงคะแล้วนี่คือของหนูแย้ม
หางดำเลย ด้านหน้า
อันนี้ด้านหน้าทั้งสองคนเลย เห็นไหมคะ
ขอดูข้างหลังของเธอหน่อย
แล้วข้างหลังบ้างข้างหลัง
แต่ว่ายังไม่ต้องการให้มันเป็นสีชมพู
ห้อยต่างแต่งเลย พวงกุญแจ
เนี่
พวงกุญแจ
ยมาสีน้ำตาลมาเป็นสีชมพู
พวงกุญแจ พวงกุญแจ
ครั้งหน้าถ้าแยมจะทำนะ แยมก็จะทำแบบเนี้ยก็คือถ้าอยากได้สีชมพูอ่อนเนี่ยก็ใช้สีส้มทาลงไป
ค่ะ จริงเหรอ
แต่ถ้าอยากได้สีชมพูเข้มอ่ะ
ค่ะ
เราก็เอาสีน้ำตาลอ่อนทาลงไปถ้าอยากได้ฟ้าก็เอาสีฟ้าทาลงไป ไม่ใช่สีน้ำเงินถ้าอยากได้สีเทาเราก็ทาสีน้ำเงินลงไป
อ๋อ แต่หนูแย้มทำไมพูดไม่ค่อยชัดเลยอะคะ เพราะว่า
อ่า ใส่อันนี้
หนูแย้มใส่อุปกรณ์อยู่นะคะ นี่ไง เห็นไหมที่ฟัน เห็นไหมคะ เป็นเหล็กๆใช่
คุณหมออาให้ใส่ค่ะ
เป็นเพลทนะคะ เป็นอุปกรณ์จัดฟันทำให้ฟันหนูแย้มสวยงาม ตอนนี้ฟันหนูแย้มมีปัญหาคือ ยิ้มให้ดูหน่อยค่ะ ฟันซี่นี้เห็นไหมคะ มันอยู่ข้างใน แล้วหนูแย้ม
แม่ปุ๋ยดู
คุณหมอจะดันออกมาข้างนอกให้มันเรียงตัวไปกับ
แม่ปุ๋ยพยายามขู่จน
สีหลุดเลยเหรอคะ อ๋อ โอ้ย เป็นพวงกุญแจทำเอง มีชิ้นเดียวในโลกเลยนะ หาซื้อไม่ได้นะ
ได้ตามที่เราต้องชอบแถมยังได้ฟรีด้วยอ่ะ
โอ้ <laughs> ฟรีไม่ต้องซื้อใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเราทำเองใช่ไหมคะ
เราแค่ซื้อสีแล้วก็ เวลาเราสั่งอาหารมันก็จะมีที่
เออใช่ มันเป็นกล่องอย่างเงี้ย กล่องแบบที่แม่ปุ๋ยสั่งอาหารนะ เป็นพลาสติกใสๆอย่างนี้นะคะ
อ๋อใช้ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเป็นอันเล็กๆอ่ะตัดตรงนี้ชับซับตัดตรงนี้ชับ
อืมเป็นพลาสติกใสๆแบบนี้ แล้วก็ทาสีแต่ที่สำคัญนะ
แล้วก็ตัดตรงนี้ชับ
น้องๆอ่ะเพื่อนๆอ่ะทำเองได้ไหม
มา
เพราะว่าอะไรเอ่ย
มันต้องเข้าเตาอบ
เพราะว่าเตาอบมันเป็นยังไงอ่ะร้อน
รอ
ขอให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะ
ทำให้มือเราสุกได้นะสุกเหมือนอาหารเลย
พองเลย โอ้ย นี่พวงกุญแจให้ตังแต่งตังแต่งอย่างนี้เลย
อันนี้หนูยิ้มมีพวงกุญแจ
พวงกุญแจให้ตังแต่งตรงนี้มีพวงกุญแจด้วยเหรอคะ
อันนี้จะเอามาติด
ว้า ว สวยมาก
เพื่อนซื้อเพื่อนซื้อมาแจกตอนวันปาร์ตี้
อ๋อเหรอคะ สวยมากเป็นคริสตัลค่ะโอ้ยมีกุหลาบด้วยเหรอคะ
กุหลาบด้วย มีกุหลาบเพื่อนซื้อ
โอเค
ของแย้มอยู่ไหนไม่รู้
โอ้เป็นพวงใหญ่ๆอย่างนี้เหรอ
ใช่ยิ้มชอบพวงใหญ่ๆยิ้มชอบจับนี้ด้ว้ย
หรือว่าเอาโอ พวงใหญ่ๆแบบนี้เลย โอเคหากใครที่อยากจะทำนะลองไปทำได้นะคะ
ขอขึ้นไปชมบ้านนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวพวกเรานะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ขอตัวลาก่อนนะคะ